วันนี้ Pameaw ลุงหมีจะมาชวนทำต้มปลาหมึกยัดไส้หมูสับวุ้นเส้นนะคะ มาเตรียมเครื่องกันเลยค่ะ จากนั้นเอาทุกอย่างตำรวมกันจนละเอียดเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เอาหมูสับมาใส่ในกะละมังนะคะ เพื่อจะทำการคลุกเคล้ากับเครื่องที่เราตำไว้ค่ะ เมื่อเอาหมูใส่กะละมังแล้วนะคะ ก็เอามือยีนะคะ ให้มันร่วนนะคะ อย่าให้หมูจับกันเป็นก้อนนะคะ เอาเครื่องที่เราตำไว้มาใส่ค่ะ จากนั้นเราก็มาคลุกเคล้าให้หมูกับเครื่องเข้าเป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะคะ ตามด้วยซอสนะคะ นี่เป็นซอสแม็กกี้นะคะ สองช้อนค่ะ จากนั้นเราก็เอามือคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะคะ แล้วเราก็ตามด้วยซอสฝาเขียวนะคะ อีกช้อนครึ่งนะคะ อันนี้ แต่ถ้าใครกินรสจัดก็เติมได้ตามเราชอบนะคะ แต่สูตรของ Pameaw เท่านี้กับหมูครึ่งกิโลนะคะ จากนั้นเราก็มาคลุกเคล้าค่ะ นวดให้เข้ากันนะคะ ให้มันเหนียว แล้วก็นวดไปเรื่อยๆนะคะ ให้น้ำซอสซึมเข้าไป แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงนะคะ หนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็นวดต่อไปค่ะ นวดจนน้ำตาลละลายนะคะ จากนั้นเอาไข่แดงมานะคะ ไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้นะคะ หนึ่งฟอง แล้วก็เอามานวดให้เข้ากันนะคะ เพราะตัวไข่แดงจะช่วยยึดเกาะตอนเราปั้นเป็นก้อนที่จะเอาไปยัดในพุงปลาหมึกนะคะ มาถึงขั้นตอนปลาหมึกนะคะ เราใช้แป้งมันนะคะ มานวด แล้วก็พักทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีนะคะ เพราะว่าแป้งมันจะช่วยให้ตัวปลาหมึกเด้งค่ะ เวลาเรากัดเข้าแล้วมันจะรู้สึกกรุบกรอบอยู่ในปากนะคะ ตัวแป้งมันจะช่วยส่วนนี้ เราล้างสัก สองถึงสาม น้ำนะคะ จากนั้นเราก็เอามาใส่ในกระชอนนะคะ ให้มันสะเด็ดน้ำพักไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปมาเตรียมไปต้มวุ้นเส้นกันนะคะ เอาหม้อตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ เอาวุ้นเส้นมาต้มนะคะ วุ้นเส้นต้มให้เป็นเส้นใสๆเลยนะคะ ไม่ให้มีสีขุ่นในเส้นอยู่ ถ้ามีสีขุ่นวุ้นเส้นยังไม่สุกนะคะ เมื่อสุกดีแล้วเราก็เอาวุ้นเส้นมา ใส่กระชอนให้สะเด็ดน้ำแล้วก็เอาลงไปแช่ในน้ำเย็นนะคะ เพื่อนกเส้นวุ้นเส้นนะคะ ไม่ให้มันอืดค่ะ จากนั้นก็ เอามาใส่ กระชอนนะคะ แล้วก็ยีให้น้ำมันออกค่ะ ตัดเลยค่ะ สั้นยาวเอาตามที่ชอบเลยนะคะ แล้วใส่ซอสลงไปคลุกลงไปในเส้นเพื่อให้รสชาติได้ไม่จืดนะคะ จากนั้นก็เอาไปใส่ในหมูที่เราหมักไว้นะคะ เอาวุ้นเส้นคลุกเคล้ากับหมูค่ะ นวดให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เอาไปยัดในไส้ปลาหมึกค่ะ ขั้นตอนนี้จะทำยากนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าปลาหมึกมันจะลื่น เราก็เลยต้องใช้มือไม่ใส่ถุงมือนะคะ แบบนี้แล้วก็ไล่ไล่ไล่ลงไปในตัวนะคะ อย่าใส่ให้แน่นเกินไปนะคะ แล้วก็เอามาบั้งเบาๆนะคะ อย่าให้มันขาดนะคะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็ไปต้มปลาหมึกกันเลยค่ะ เราเอาน้ำไปใส่ในหม้อนะคะ สามกระบวยค่ะ จากนั้น เราก็ ทำน้ำซุปผักกันนะคะ เอาฝาปิดไว้ให้น้ำมันร้อนเล็กน้อยนะคะ เราเอาผักคือแครอทค่ะ กับหอมใหญ่นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ปิดฝาทิ้งไว้นะคะ ประมาณสัก สิบนาทีค่ะ เมื่อร้อนได้ที่แล้วเราก็เอาปลาหมึกมาใส่นะคะ แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้อีกสักพักหนึ่งค่ะ เราต้องคอยมามันตักฟองมันออกนะคะ แล้วปิดฝาทิ้งไว้ค่ะ
พาไปตัดต้นหอมก่อนนะคะ เอาไปใส่ในต้มปลาหมึก ลูกชายปลูกต้นหอมไว้นะคะ ไปเป็นต้นอย่างนี้เลย ต้นใหญ่นี้อีกต้นนึง ต้นไปอีกสักต้นนึงพอแล้วประมาณนี้ เอ้ย เดินกลับบ้านกัน ดอกไม้ยามเย็น ทิวลิป ทิวลิป มันตาย ปีนี้ว่าจะปลูกใหม่เลยไม่ได้ปลูก เพราะมันหนาวมากก็เลย ไม่ปลูกมันแล้ว ไป ทำแกงต่อเดี๋ยวได้กินข้าวกัน โน้นนะคะที่ไปตัดมาเมื่อกี้
ไปเข้าครัวกันต่อค่ะ เอาต้นหอมล้างนะคะ จากนั้นก็เอาไปใส่ในหม้อปลาหมึกเลยค่ะ สุกได้ที่แล้วโยนต้นหอมไปเลยค่ะ จากนั้นใช้ช้อนกดลงไปในน้ำให้ต้นหอมสุกนะคะ สุกพร้อมกินแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปลาหมึกยัดไส้ หมูสับกับวุ้นเส้นของ Pameaw ทำตามกันนะคะ ไม่ยากค่ะ อร่อยด้วยค่ะ ได้กินแล้วจะฟินเหมือน Pameaw เลยค่ะ จะนุ่มส่วนปลาหมึกเด้งกรุบกรอบในปากเลยนะคะ ขอบอกเลยว่า อร่อยจริงๆนะน้องนะ ผู้ใหญ่กินได้เด็กกินดีเมนูนี้